โอ้ มาแล้วว่าลูกพี่พ่อกระโต
โอ้ได้ที่แตกบ่เนาะ
โอ้ยมันหนาหนาจังสิเหี้ยวมาอีกแล้วกูว่านี่
ใจด้วยล่ะ
ได้ก็ปลาบ่เกินปลาดุกน้อยดอก
ใจปลาดุก
มัน
บอกว่าอย่าไปใส่ว่ามันเสียเวลา กูไปซื้ออยู่ตลาดมาสู้กินน่ะก็แล้ว
แต่ตาตาบอด
ปลาตาบอด
อืม
เอาอีกแล้วบาปอีกแล้ว
โอ้ย ตาบอกมันยังไปเอามันอยู่
ใส่ล่ะได้อยู่อ่ะ
ได้เนาะ
ตาป่าตาบอกมึงเป็นอะไร
ตาตาบอดเบิ่งเอา
ใส่
เนี่ย
ตัวอีแล้ววะ
ปาด
แล้วตาตาบอก
ห้องเจ้าห้องให้หยัง
เราเบิ่งในที่นั่น
ไอ้เนี่ยเฮ้ย
มันลงไปตลาดบ่เนาะ
ไปตลาดก็ใส่
ปลาอีหลี ปลาคือหมันเนี่ย
เอากำมันน่ะเนาะเด็กนี่มึงเนี่ย
ปลาอีหยังมันคือเก่งแท้
วาด
ไปน้ำชุ่มพี่ว่ะพี่เขาได้บ่
พี่มันก็ได้ตัวหนึง
โอ
แต่มันตัวน้อยกว่า
้ มันนี่คือบ่เสียเที่ยววะมื้อแลงอยากกินหยังหึ
ฮะ
ต้มหัวมันเนาะ
มื้อแลงกินหยัง
ตัวหัวมันแล้ว
หยังมื้อแลงสิกินหยัง
นี่แหละ
กินสปาบ่
ต้มหัว
สบายจะเตียน
เออซื้อกินอ่ะเป้าหมานเถอะวะ
แล่ออกลาบ
มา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 สิเฮ็ดชูกินป้าเนาะอีพ่ออีแม่
โอ้โอ้โอ้
มึงบ่ลากลงนั่นสระพอดี
แม่นบ่เนาะบ่ไปลักป่าเขาบ่เนาะ
เออบ่แม่นรักของ
โอ้ ยก็จิไปลากปลาอยู่ใส่ล่ะ
จากแล้วซุ้มเขาตึกขึ้นมาได้
บ่แม่นรักของพี่มา ไปเถอะ
ซุ้มเขาวานขึ้นมาได้ก็
เถอะ ต้มแซ่บต้มหึต้มแซ่บเนาะ
ใส่ยกขึ้นเบิ่งดู
มามันหนักตาย
โอ้ตาบอดอีหลี
เออนี่ตาบอยอีหลีไว้ให้กินซีนนี่เนาะ
จับขึ้น
หึโอ้ยจับจังไหน
โอ้
จับมาละ
จับจับบ่ถึงทาง
ป้าตัวใหญ่จ้ะ
ตัวใหญ่บ่
แม่น
แต่ว่ากะโลด
ครับโมเมนต์รักของพี่มาแท้ๆนะมึงทรงนี่
อันนี้ปลาคัง
สองโลกว่านี่
ป้าถ้าขายนี่ได้หลายเด้อเนาะขายบ่ยัก
ฮะ
ขายบ่
ขายไปพันสองพันแล้ว
ไปไผสิซื้อกินเนาะสองพัน
ราคามันสองพันเนาะ
กูบ่เฮ็ดให้กินเนาะสองพันพุ่นซั่นน่ะ
ขีดละขีดละพันไหมเนาะ
เออสิไปต้มแซ่บๆสู้กินง่ายต้มใส่ผักกะแยง
โอ้ยน้องบอกหลายมึง
ลาบ
สวยคักน้องมึงเนาะ
ไปไปไปที่หอมหอมกับซีมันหรอไหม
นี่มันหล่นหนองอยู่บนผีป่าเออกูว่าสิมาเฮ็ดจ้อยจุ
นี่นี่นี่หอม
ได้ป่ามาแล้วก็ลาบป่า
เออบ่ต้องซื้อ
โอ้
ว่ามันไปเป็นชั่วโมงไปซ้ายน่ะ
โอ้
ธรรมดาเว้ยของแท้จ้าเนี่ย
หัวหาแม่ติ
หัวจะซื้อ
แม่มึงนี่ควรกูเนาะ
โอ้ย กูซื้อมาจากตลาดนี่นั่นต้นที่โง่เอ้ย